สวัสดีจ้า พี่มิน พี่มินนะ เพจ มินที่ดินรวยปัง 88 วันนี้พี่มินมายืนอยู่หน้าแปลงบี แปลงแปลงที่เห็นอยู่เนี่ย ที่เราประกาศขายเนี่ย ยังอยู่ก็คือแปลง บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า แล้วก็ บี เจ็ด ราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ แล้วก็ เจ็ดพัน ฝั่งคณีเนี่ย เราขายไป บางส่วนแล้ว บางส่วนที่เขาขายไปเนี่ย เขาก็มาใช้ประโยชน์มาขุดบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ของเขา โดยปกติเรา ถีดินเนี่ย ถ้าซื้อก็เล่าปุ๊บ ทำสัญญาปุ๊บก็สามารถที่จะมา ทำประโยชน์ในพื้นที่ได้เลย ใครที่ อยากจะมีถีดินไว้ไว้ให้ ลูกให้หลานให้ไว้ใน ยามเกษียณเนี่ย ก็สามารถที่จะโทรคุยกับพี่มินได้เบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม แล้วพี่มินก็จะพาไปดูอีกหลายๆแปลง เพราะว่าโครงการบ้านสวนของสิบสี่องครักษ์ กิโลเมตรที่สามสิบห้าเนี่ยเหลืออีกเป็นร้อยๆแปลง แล้วก็ยังจะมีแปลงเล็กแปลงใหญ่ที่จะนำเสนอในคลิปต่อไป ก็ขอให้คอยติดตามพี่มินนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาก สวัสดีจ้า